ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นายแว่นลงทุนนะครับ ก็เพจเรานะ เพื่อที่จะต้องการให้ทุกท่านเนี่ยสามารถที่จะ มี สุขภาพทางการเงินที่ดีขึ้นก็แล้วกันเนาะ ไม่ได้มาขายประกันนะ <laughs> คือมาให้ความรู้นะครับ ก็เอ่อพอดีผมก็ห่าง ไม่ได้อัพคลิปใหม่ๆมาหลายวันมา เพราะว่าเป็นเพราะว่าพอดีผมป่วยนะฮะ แต่ว่าตอนนี้ดีขึ้นละ เจ็บคอมากนะครับ ไม่สามารถที่จะ เอ่ออัดเทปอะไรแบบเยอะๆได้นะ อ่ะ ตอนนี้ก็ดีขึ้นละ เดี๋ยวก็จะพยายามกลับมาทยอย บอกเล่าเรื่องราวชีวิตเรื่องราวการลงทุนนะครับ ให้เพื่อนๆได้ฟังกัน นะครับ ฟังกันเพลินๆกันแล้วกันเนาะ ทีนี้ผมพอดีมาพูดจะมาพูดเรื่องเกษียณนะ เกษียณสี่กรณีนะ ถ้าในนี้ก็คือ อันดับแรกคือเกษียณแบบมีหนี้สินนะครับ ผม ผมเชื่อว่าคนไทยก็จะเป็นอย่างนี้กัน ค่อนข้างอาจจะเป็นส่วนที่เยอะหน่อยนะครับ แล้วก็เกษียณแบบ ต้องลดคุณภาพชีวิตลงนะ ก็คือตอนที่เราทำงานหาเงินได้เนี่ย อันนี้แบบที่สองนะ ก็คือเหมือนเราก็ใช้ชีวิตเต็มที่แหละเนาะ แต่พอเราจะเกษียณแล้วเนี่ย เราอาจจะต้องลดคุณภาพชีวิตลงนะครับ แบบที่สามคือเกษียณแบบสามารถคงคุณภาพชีวิตเดิมได้อะนะ ก็เหมือนกับว่า เออ เฮ้ย เราเคยแบบมีกินมีใช้เต็มที่ พอเกษียณเราก็ยังสามารถทำแบบนั้นได้ เนื่องจากว่าเราอาจจะเก็บเงินได้เหลือเฟือหรืออะไรก็ว่ากันไปเนาะ นะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะเป็นแบบนี้ขึ้นไปนะ อันส่วนสุดท้ายคือเกษียณแล้วคุณภาพชีวิตดีขึ้น อ่า ดีขึ้นนะ ก็คือเหมือน โอ้โห แบบ มีเงินเหลือเยอะมากอะนะ ประมาณนั้นเนาะ อ่า ทำไมผมถึงมาพูดเรื่องเกษียณสี่แบบนะ จริงๆผมก็เคยพูดแล้วล่ะ นะครับ แต่ว่าก็มาพูดอีกรอบนึง เพราะว่าพอดีวันนี้ผมได้สนทนากับเพื่อนๆนะ พอ พอผมเริ่ม อ่า เหมือนกับว่าหายป่วย ก็ไปเมาส์ไปคุยกันนั่นแหละเนาะ ก็ ก็ ก็ได้รู้ว่าเพื่อนรุ่นพี่ของเพื่อน คือเพื่อนผมมีคนนึงก็ทำงานแบงก์ไงเนาะ แล้วก็รุ่นพี่เขากำลังจะเกษียณน่ะ นะครับ ซึ่งก็เป็นตำแหน่งที่ไม่ได้เล็กอะเนาะ ก็น่าแปลกใจนะ เงินเก็บน้อยกว่าที่คิดมากนะครับ แปลกใจมาก แล้วพอดีเขาอาจจะเป็นคนที่มีลูกช้าไง ก็ลูกเพิ่งจะสอบติด อ่า มหาวิทยาลัยแบบภาคอินเตอร์ได้นะครับ ซึ่งค่าเทอมก็ ประมาณ สามแสน น่ะ ต่อปีนะครับ สามแสน ก็ถือว่าสูงมากนะครับ สูงมากนะ เขาก็ เขาก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะส่งลูกเรียนได้จนจบ สี่ ปีหรือเปล่าเนาะ ผมฟังแล้วผมก็สะท้อนใจอะนะ นะครับ คือเราฟังอะ มันถ้าไม่ใช่ชีวิตเราเรายังไม่เกษียณนะเนาะ <laughs> เราก็จะรู้สึก เออว่ะ โอ๊ย ทำไม เขาไม่วางแผนไม่อะไรเนาะ แต่แบบแป๊บเดียวอะ มันก็ถึงเวลาของเรา นะครับ เวลาที่เราจะต้องเกษียณนะ ก็คราวเนี้ยทำไงเนาะ อันเนี้ยผมว่าน่าจะเป็นแบบที่ว่าเกษียณแล้วคุณภาพชีวิตลดลงอะนะครับ อาจจะไม่ถึงขั้น คือเขาเป็นเกี่ยวกับธนาคารอะไรเขาก็ต้องรู้เรื่องพวกหนี้สินอย่างดีอะเนาะคงไม่ถึงขั้นนั้นนะแต่ผมก็มีเพื่อนอีกคนนึงเป็นเพื่อนรุ่นพี่เหมือนกันนะ คือเขาอยากจะไปต่างประเทศมากนะอันนี้เหตุการณ์เมื่อแบบ น่าจะเกือบสิบปีแล้วด้วยซ้ำเนาะเขาก็ตัดสินใจทำตามฝันไงเนาะคือกดบัตรกดเงินสดไปเที่ยวนะครับ ต่างประเทศยุโรปอะไรอย่างเงี้ย ทีเขาติดใจไง เขาก็ ทำเรื่อยเลยนะครับพอทำครั้งแรกได้ทำไปทำมาห้าครั้งห้ารอบ จนแบบผมก็ไม่แน่ใจว่าเต็มวงเงินหรือว่าอะไรยังไงเนาะจนป่านเนี่ยเขาก็ยังจ่ายขั้นต่ำบัตรกดเงินสดอยู่เลยนะครับอาจจะมีแบบค่าใช้จ่ายอย่างอื่นด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมรู้สึกว่าเออผมเสียดายเงินนะครับ ผมเสียดายเงินที่เอาไปเที่ยวอะนะครับ โอเคคุณได้ประสบการณ์ชีวิตแต่ว่าแบบโอ้โหมันจะทำให้คุณเป็นหนี้ตลอดชีวิตอะ เนาะ ผมว่ารุ่นพี่ของผมท่านเนี่ยอาจจะต้องเกษียณแบบมีหนี้สินนะ นะครับซึ่งก็แย่ที่สุดเลยเนาะ แล้วรายได้มันก็ไม่มีนะครับก็ไม่อยากให้ทุกคนเป็นแบบนี้นะครับซึ่งตัวผมเองเนี่ยผมก็เกษียณตอนอายุอ่าสี่สิบห้านะสี่สิบห้า ก็คือสี่สิบกลางๆนะครับ ก็ออกมาตอนปีสองพันยี่สิบนั่นแหละเนาะเพราะว่าพอดีผมลงทุนมาโดยตลอดประมาณสักสิบปี นะครับแล้วก็เก็บเงินเก่งมากเพราะว่าสมัยก่อนมันจะมีโฆษณาที่เป็นภาพในหลวงบีบหลอดยาสีฟันในหลวงรัชกาลเก้านะครับ ว่าเนี่ยท่านประหยัดมากนะครับซึ่งเด็กสมัยนี้เขาเห็นเขาคงหัวเราะนะว่าเออ ปกติเขาหัวเราะท่านอยู่แล้วล่ะนะ <laughs> ซึ่งผมรู้สึกว่าเขาไม่มีมารยาทนะแต่ว่าเขาไม่เป็นไรมันก็เป็นความคิดของเด็กๆนะ แต่ว่าสำหรับผมมันมีความหมายมากนะครับมันก็เลยทำให้ผมเข้าใจคำว่าพอเพียงนะครับ ผมก็ประหยัดอดออมนะครับก็เรียกว่าใช้ชีวิตต่ำกว่าคุณภาพชีวิตทั่วไปกันละกันเนาะในขณะที่เพื่อนผมไปเที่ยวต่างประเทศคนนี้ออกรถใหม่ คนนี้ซื้อบ้านใหม่คนนี้ซื้อมือถือใหม่เดี๋ยวก็ไปเที่ยวต่างประเทศแล้วเดี๋ยวก็ไปกินหรูไปฝรั่งเศสไปนู่นไปนี่ ผมก็ไม่ได้ไปนะครับมีรูปอวดตามโซเชียลอะไรก็ต้องอดทนเอาเนาะ นะครับจนสุดท้ายเนี่ยทุกคนที่ไปเที่ยวอะไรต่างๆนาเนี่ยยังไม่ได้เกษียณสักคนนะ แต่ผมเนี่ยสามารถเกษียณละ นะอยู่กับบ้านได้ลงทุนแบบ แบ่งเงินมากินเงินปันผล ไปส่วนหนึ่งนะครับแค่เงินปันผลผมก็เยอะกว่าเงินเดือนประจำที่ผมเคยทำได้แล้วนะ ต่อเดือนนะครับ เนี่ย อดเปรี้ยวไว้กินหวานเนาะเด็กสมัยนี้คงไม่รู้จักคำคำนี้เนาะนะครับ แล้วก็อาจจะหัวเราะเยาะความพอเพียงนะ ก็นานาจิตตังก็แล้วกันเนาะ แล้วก็พอผมร่ำรวยละ ใช้คำว่าร่ำรวยคงได้อะนะนะครับ พอคือมีเงินมีทองแล้วผมก็ยังแต่ไม่ถึงขั้นประหยัดแบบไม่ไม่กินไม่อะไรแบบอาหารหรูๆอะไรเงี้ยก็กินบ้างอะไรบ้างคือใช้ได้อะเพราะว่า คือเรามีเงินแล้วนี่เราจะซื้อของอะไร นิดหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าเราไม่ซื้อของเกินตัวแล้วเราซื้อเงินสดทุกอย่างนะแม้แต่รถยนต์ที่ผมเปลี่ยนคันใหม่ก็ผมก็ซื้อเงินสดไปเลยนะแล้วก็เป็นรถยุโรปด้วยนะครับ ก็เนี่ยก็คือเราก็ใช้ความพอเพียงในรูปแบบของการที่ว่าเราพอมีเงินนะครับ เพราะว่าเราซื้อด้วยสัดส่วนเงินสดของเมื่อเทียบกับพอร์ตเราเนี่ยมันมันเทียบกันไม่ได้ไงนะนะครับ มันก็เลยทำให้แบบ เรียกว่าใช้ความพอเพียงทั้งในตอนที่ไม่มีและตอนที่มี และความพอเพียงเนี่ยทำให้ผมประสบความสำเร็จ ผมก็อยากจะถ่ายทอดสิ่งที่ผมประสบความสำเร็จ จากแนวคิดที่ผมได้มาจากในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ ก็เป็นคือมีคนเคยเคยเคยสอนผมว่า คนเรานะจะประสบความสำเร็จก็คือข้อที่หนึ่งคุณต้องฉลาด ทันคนนะครับ ข้อที่สองคือคุณจะต้องขยันนะครับ ข้อที่สามคือคุณต้องไม่มีหนี้เยอะเกินไป นะครับ ถ้าเราไม่ไม่ฉลาดคือเราไม่สามารถที่จะเก่งเท่ากับคนอื่นได้ เราควรจะต้องขยันมากกว่าคนอื่นนะครับ แต่ถ้าเรายังขี้เกียจเราไม่ขยันแต่ยังขี้เกียจ นะครับ เราไม่เราก็ไม่ควรจะก่อหนี้เยอะเกินไป เพื่อที่จะให้ชีวิตเราเนี่ยดำรงอยู่ได้นะ หนี้ที่ไม่ไม่ดีต่างๆที่ใช้แล้วหมดไปนะ แต่ว่าคนคนในยุคนี้เนาะ ก็เรียกว่า อาจจะเก่งนะ หรือว่าอาจจะไม่เก่งผมไม่ทราบนะ แต่ความขยันนี่ก็ผมเชื่อว่าน้อยกว่าคนสมัยก่อนเยอะนะครับ แล้วก็การมีหนี้นะ สังคมสังคมของหนี้นะ นอกจากสังคมผู้สูงอายุมีสังคมหนี้ หนี้เยอะมากนะครับหนี้เยอะมาก แล้วก็ผมก็เห็นเพื่อนหลายคนเนี่ย ก็น่าเป็นห่วงนะ น่าเป็นห่วง ก็อย่าให้เป็นอย่างนั้นเลยนะครับ เรายังมีเวลานะ ยังพอมีเวลา ถ้าคนรุ่นผมก็ยังประมาณสี่สิบ อ่า เลยกลางมาแล้วอ่ะนะ นะครับ ยังปรับกลับตัวกลับใจทันนะครับ กลับตัวกลับใจทันนะ ลองดูนะครับ ลองไปดูว่า บางทีวิธีผมอาจจะไม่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 ถูกกับท่านอื่น แต่ว่าผมก็ทำสำเร็จมาด้วยวิธีเนี้ยนะครับ ด้วยความพอเพียงนะ โอเคนะครับ คลิปนี้เท่านี้ก็ขอให้ทุกท่าน ประสบความสำเร็จนะครับ คิดสิ่งใดก็ขอให้ได้ โดยเฉพาะทางการเงินนะ ขอให้ ประสบความสำเร็จให้ได้นะ อย่างน้อยที่สุดเราต้องเกษียณแบบข้อสามนะครับ ก็คือเกษียณแบบคงสภาพคุณภาพชีวิตเดิมไว้นะ <laughs> นะครับ เพราะว่าการที่ว่า เราคุณภาพชีวิตดีแล้วจู่ๆแย่ลงเนี่ย มันก็ ลดคุณภาพชีวิตลงอะเนาะ แต่ว่าถ้าถ้าจำเป็นจริงเราก็ต้องทำนะ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ อ่า โอเค ผมมี มีเขาเรียกว่าอะไร ให้ให้สมัคร ติดตามช่องด้วยเนาะ ก็จะมีวิเคราะห์เจาะลึกเกี่ยวกับการลงทุนนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้เป็นการใบ้หุ้นอะไรนะนะครับ ถ้าสนใจก็ มามาติดตามเป็นค่ากาแฟเป็นอะไรให้กับทางเพจ ให้กับทาง channel เพื่อได้มีกำลังใจนะครับ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ